กลุ่มนายจ้างไต้หวันที่เป็นผู้ทุพพลภาพได้รวมตัวหน้ากระทรวงแรงงานไต้หวันเปล่งคำขวัญประท้วงทางการอินโดนีเซียที่ประกาศผลักภาระค่าใช้จ่ายการเข้ามาทำงานในไต้หวันของผู้อนุบาลอินโดนีเซียทั้งหมดให้นายจ้างเป็นผู้รับผิดชอบตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป นายเฉินซ่านชิว นายกสมาคมผู้ทุพพลภาพไต้หวันระบุว่าพวกเราต้องหาเงินประทังชีวิตและยังต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ผู้อนุบาลต่างชาติด้วย ส่วนผู้ร่วมชุมนุมก็บอกว่าให้พวกเรามารับภาระค่าใช้จ่ายทำให้พวกเรากลุ่มเปราะบางนั้นยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายที่นายจ้างไต้หวันถูกอินโดนีเซียประกาศให้ต้องรับผิดชอบประกอบไปด้วยค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่าค่าฝึกอบรมค่าเรียนภาษาจีนก่อนที่จะมาไต้หวันซึ่งคาดว่าจะสูงถึงประมาณกว่า 70,000 เหรียญไต้หวันส่วนบริษัทจัดหางานไต้หวันก็บอกว่าปัจจุบันนั้นนายจ้างไต้หวันต้องรับภาระค่าใช้จ่ายประมาณ 3-4 หมื่นอยู่แล้วแต่หากต้องรับภาระในส่วนของผู้อนุบาลต่างชาติด้วยนายจ้างก็ต้องมีภาระเพิ่มเป็นประมาณถึง 100,000 เหรียญไต้หวัน คุณหยีเสี่ยวชิวผู้อำนวยการกองกรมพัฒนากำลังแรงงานไต้หวันบอกว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับนายจ้างซึ่งเราจะต้องไปเจรจากับฝ่ายอินโดนีเซียบนผลประโยชน์ของนายจ้างไต้หวันที่ผ่านมานั้นผู้อนุบาลอินโดนีเซียจะกู้จากธนาคารในอินโดนีเซียแล้วผ่อนชำระเป็นรายเดือนกฤษณัย สารพาสรายงาน